เมื่อโทนี่ปล่อยให้ต่างชาติเช่าที่ดิน
ไอ้คนขายชาติ โทนี่มันขายชาติ
เมื่อตู่ปล่อยให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ถาวร
อันนี้อย่าเรียกขายชาติ ให้เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ
ดูปากผมนะครับ
ตู่เมื่อก่อน
ผมเกิดแผ่นดินนี้ ผมยอมตายเพื่อแผ่นดินนี้
ตู่ตอนนี้ มาเลยที่ดินถูกๆ ลงทุนสามปี ซื้อที่ดินได้ถาวร แถมถอนเงินลงทุนได้ด้วย
ดูปากผมนะครับ
อีตอแหล
ลุงตู่มากู้ชาติ
ใช่เลย กู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้า
ลุงตู่มากู้ชาติ
ใช่เลย กู้มาหลายชาติละ ตู่มันขายชาติแบบนี้ พวกเป่านกหวีดไปไหนหมดวะ มันก็ยังอยู่กันนะ เพียงแต่เปลี่ยนจากเป่านกหวีดไปเป็นเป่าสาก
จงภูมิใจเถอะที่ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
แต่ถ้าเรื่องนี้ครม.ให้ผ่าน อีกไม่นานมันก็ไม่แน่นะ
ถึงจะขายไปก็ไม่มีใครเอาที่ดินหนีบรักแร้กลับประเทศไปได้หรอก
สมัยล่าอาณานิคมก็ไม่มีใครเขาเอาที่ดินกลับไปได้เหมือนกันนะ ก่อนจะพูดอะไรใช้สมองคิดนิดนึง ทหารสมัยก่อนปกป้องประเทศด้วยชีวิต แล้วทหารสมัยนี้ล่ะ เล่ขายชาติได้หน้าด้านๆเลยจ้า
นี่คือแผ่นดินของพ่อ ใครอยู่ไม่ได้ก็ออกไป
แต่ตอนนี้แผ่นดินของพ่อมึงกำลังจะถูกขายอะ ช่วยไปดูนิดนึง
ถ้าประเทศเราปล่อยให้พวกนักการเมืองมันมาบริหาร ระวังลูกหลานจะไม่มีแผ่นดินอยู่
แต่ประเทศเราที่บริหารโดยตู่ แค่คนยุคนี้ก็จะไม่มีให้อยู่แล้วจ้า